ษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งประกอบด้วยกองทัพบก กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ ทั้งนี้ขอให้ประชาชนทุกคนอยู่ในความสงบ ดำเนินวิถีชีวิตและประกอบอาชีพต่อไปตามปกติ
เรื่องการประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร เพื่อให้การรักษาความสงบเรียบร้อย
สามารถใช้อำนาจในการรักษาความสงบ แต่ความสงบที่ปิดปากคนมันไม่ใช่ความสงบ
เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
แต่มันก็ทำจนได้
และนำความสงบสุขกลับคืนสู่ประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายโดยเร็ว ประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เป็นต้นไป
ทางคสช.เนี่ยได้มีการประกาศใช้กฎอัยการศึกเนี่ยนะคะอ้างเหตุว่ารักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศเนี่ยนะคะอันเนื่องมาจากกรณีที่มีการชุมนุมของกปปส.แล้วก็การชุมนุมดังกล่าวเนี่ยมีเหตุที่เกิดจากความรุนแรงเนี่ยต่อผู้ชุมนุมทางคสช.ก็เลยประกาศใช้กฎอัยการศึกขึ้นมาเนี่ยนะคะเพื่อควบคุมให้ประเทศเนี่ยมีความสงบสุขจริงๆแล้วเนี่ยเจตนารมณ์ของกฎอัยการศึกเหตุผลก็คือหากมีเหตุศึกสงครามหรือว่ามีเหตุจลาจลเนี่ยให้อำนาจกับผบ.ทบ.ผู้บังคับบัญชาของทหารในการที่จะประกาศใช้กฎอัยการศึกได้ฉะนั้นถ้าเรามาดูเจตนารมณ์ที่แท้จริงของการประกาศใช้มีเพียงแค่สองเหตุเท่านั้นก็คือกรณีที่เกิดศึกสงครามและเกิดเหตุจลาจลเกิดขึ้นให้อำนาจทหารในการประกาศใช้นะคะทีนี้พอมาปีนี้เนี่ยปีสองห้าห้าเจ็ดเนี่ยทางผบ.ทบ.พลเอกประยุทธ์ได้ประกาศใช้กฎอัยการศึกขึ้นเนี่ยโดยอ้างเหตุว่ามีการชุมนุมของกปปส.มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศเนี่ยก็มีการประกาศใช้กฎอัยการศึกกฎอัยการศึกเนี่ยประกาศใช้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด จนถึงปัจจุบันทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยได้อาศัยอำนาจตามกฎอัยการศึกค่อนข้างที่จะมีปัญหามากเนื่องจากว่าไม่ได้มีหลักเกณฑ์เนี่ยนะคะที่ชัดเจนในการที่จะปฏิบัติตามกฎหมายกลับกลายเป็นว่ากฎอัยการศึกดังกล่าวเนี่ยให้ดุลพินิจแก่เจ้าหน้าที่ทหารในการบังคับใช้กฎหมายที่ค่อนข้างไปกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน นะคะ อย่างเช่นกรณีที่เราเห็นก็คือทางเจ้าหน้าที่ทหารนะคะ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับมอบอำนาจจากเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ย ได้ทำการจับกุมคุมขังประชาชนที่ชุมนุมโดยสงบ แล้วก็ได้มีการแสดงสัญลักษณ์ การคัดค้านการรัฐประหาร ซึ่ง การแสดงสัญลักษณ์ที่สงบและสันติดังกล่าว เป็นเสรีภาพและเป็นสิทธิ์เนี่ยนะคะของบุคคลโดยตามธรรมชาติในการที่จะแสดงออกทางการเมือง แต่ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ทหารใช้ดุลพินิจตรงนี้ ในการทำการจับกุมคุมขังประชาชนเนี่ยเข้ามาควบคุมตามกฎหมายเนี่ยไม่เกินเจ็ดวัน นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าสถานการณ์เนี่ยกลับเข้ามาสู่ เหตุการณ์เนี่ยในภาวะปกติแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยนะคะ ไม่ควรที่จะทำการใช้อำนาจตามกฎอัยการศึกอีกแล้ว ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนของเราเนี่ยจึงขอเรียกร้องนะคะ และก็เสนอให้มีการยกเลิกการประกาศใช้กฎอัยการศึกค่ะ